เปแอสเชสนใจจะคว้าซาล่าจาก Liverpool เสียบแทนเมสซี่นะ แม็ค อัลลิสเตอร์ลงเล่น1ชั่วโมงช่วยอาร์เจนตินาคว้าชัยในเกมอุ่นเครื่องในครั้งนี้ 4เรื่องไม่ลับจูดเบลลิงแฮมมิดฟิลด์คนใหม่ของ Real Madrid หงเปิดรายชื่อแข้งหมดสัญญาลาทีมและที่กำลังคุยสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าว Liverpool แฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าว Liverpool นั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ทางนาเซอร์อันเคเรฟีประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงต้องการจะได้ตัว Mohamed Salah ก่อนหน้า Liverpool มาแทนที่ Lionel Messi ที่ย้ายไปหาความท้าทายใหม่ในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ซึ่งสปอร์ตโซนนะฮะเว็บไซต์ฟุตบอลชื่อดังยืนยันแล้วนะว่าดาวยิงทีมชาติอียิปต์ได้พบกับทางท่านประธานสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงที่โมร็อกโกสวนให้เชื่อได้เลยว่าเปแอสเชพยายามทาบทามซาร่าให้ย้ายมาร่วมทีมเนื่องจากพวกเขาเสีย Lionel Messi ออกไปกับทางอินเตอร์ไมอามี่ทีมดังในเมเจอร์ลีกซ็อกเกอร์ขณะที่คิเลียนเอ็มบัปเป้ดาวยิงทีมชาติฝรั่งเศสอาจถูกขายทิ้งในช่วงซัมเมอร์นี้หลังไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมที่จะหมดสัญญาในปี 2024 ส่วนเนย์ม่าร์อีกหนึ่งใน3ประสานแดนหน้าเองนั้นก็พร้อมที่จะย้ายออกจากทางทีมถ้าหากได้ข้อเสนอที่น่าพอใจในครั้งนี้ โดยอย่างไรก็ตามนะผมทางเมื่อมีข่าวดังออกมาว่าทางบรามีอักบาสเอเจนต์ส่วนตัวของซาร่าเองก็ออกมาปฏิเสธทันควันโดยยืนยันนะว่าซาร่านั้นไม่ได้พบเจอกับทางอัลเคเรฟีเหมือนที่เป็นข่าวทุกอย่างเป็นการสร้างเรื่องซาร่าเองก็ยังคงมีความสุขดีในถิ่นแอนฟิลด์และเขาก็ยังเหลือสัญญากับทีมอีกตั้งหลายปีถึงแม้ว่าทางเดอะค็อปจะได้รับข่าวดีจากการยืนยันของอักบาสแต่ในช่วงหลังปีใหม่พวกเขาเองก็อาจจะไม่ได้เห็นซาร่าลงรับใช้สโมสรถึง4นัดโดยจากต้องกลับไปเล่นกับทางอียิปต์ในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพ 2023 ที่ในปีนี้ถูกเลื่อนมาเตะระหว่างวันที่ 13 ถึง 11 กุมภาพันธ์เพื่อจะหนีฤดูฝนที่สำคัญ 4 เกมที่ทางซาร่าจะช่วยลงเล่นให้กับทาง Liverpool ถือเป็นเกมสำคัญทั้งสิ้นไล่ตั้งแต่วันที่ 13 มกราคม พบบอร์นมัธวันที่ 1 กุมภาพันธ์พบ chelsea วันที่ 3 กุมภาพันธ์พบอาร์เซนอลและวันที่ 10 กุมภาพันธ์พบกับทางเบิร์นลีย์ แม็ค อัลลิสเตอร์ลงเล่น1ชั่วโมงในเกมที่อาร์เจนตินาเอาชนะออสเตรเลียในเกมอุ่นเครื่องวันอังคารที่ผ่านมาซึ่งเจ้าของเสื้อเบอร์ 10 คนใหม่ลงเล่นกับทาง Liverpool ซึ่งพวกเขาได้ประตูชัยจากทาง Lionel Messi และก็เจอมานปาสเทล่าก่อนที่เขาจะถูกเปลี่ยนตัวออกให้กับทางจูเลียนอัลบาเรสลงเล่นประมาณ 30 นาทีสุดท้ายซึ่งทางอาร์เจนตินาแชมป์โลกจะลงเล่นอีกครั้งในวันจันทร์ที่พวกเขาจะพบกับทางอินโดนีเซียในจาการ์ตาในครั้งนี้นะ เอาได้ยังไงเบลลิงแฮมนะฮะถือเป็นมิดฟิลด์อันดับต้นๆของโลกที่กำลังถูกจับตามองในเวลานี้โดยที่ฟอร์มการเล่นที่โดดเด่นที่สุดเลยในฤดูกาลที่เพิ่งผ่านจบลงไปนะฮะแม้จะอาจจะไม่ได้ช่วยให้กับทางโบรุสเซียดอร์ทมุนด์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาเยอรมันได้ตามสำเร็จก็ตามทีเขามีข่าวเชื่อมโยงในตลาดซื้อขายนักเตะช่วงซัมเมอร์โดยเฉพาะกับทีม Liverpool แต่สุดท้ายนักเตะก็เลือกที่จะย้ายมาอยู่กับทางเรอัลมาดริดโดยเซ็นสัญญาระยะยาว 6 ปีกับทีมสวมเสื้อหมายเลข 5 โดยในงานแถลงข่าวเปิดตัวจูดเบลลิงแฮมเปิดเผยถึงสาเหตุที่เลือกมาดริดด้วยโดยเขาได้บอกว่าผมอยู่ในเกมนัดชิงชนะเลิศที่เรอัลมาดริดชนะ Liverpool นั่นคือปัจจัยสำคัญในการตัดสินใจเลือกย้ายไปที่มาดริดนะผมคิดว่ามีความเคารพต่อทางเรอัลมาดริดในจากเกมอังกฤษและก็ดีกรีของพวกเขาในยุโรปมันยิ่งใหญ่เป็นอย่างมาก ประวัติศาสตร์ของมาดริดนั้นดึงดูดใจผมผมต้องการจะเพิ่มตัวเองเข้าไปในหน้าประวัติศาสตร์ของพวกเขา พ่อบอกกับผมถึงความสนใจของเรอัลมาดริดตั้งแต่ปีที่แล้วประมาณ 12-15 เดือนก่อนเชื่อผมเถอะนะผมขนลุกมากอดที่จะตื่นเต้นไม่ได้ในขณะนี้ สำหรับ4เรื่องราวของจูดเบลลิงแฮมที่ไม่ลับที่คุณอาจจะยังไม่รู้ไม่ดังต่อไปนี้ เริ่มไปที่หนึ่งกันก่อนก็แล้วกันเป็นนักเตะยอดเยี่ยมของบุนเดสลีกาถึงแม้ว่าเขาจะอกหักไม่สามารถจะคว้าแชมป์บุนเดสมาครองได้นะฮะแต่เบลลิงแฮมที่ฝากผลงานได้อย่างน่าประทับใจในฤดูกาล 2022 ถึง 2023 ที่เพิ่งจบลงไปเบลลิงแฮมยิงไปมากถึง 8 ประตูกับอีก 5 แอสซิสต์จาก 31 นัดในบุนเดสลีกาทำให้เขาคว้ารางวัลนักเตะยอดเยี่ยมประจำซีซั่นไปครองพร้อมกับสถิติส่วนตัวอื่นๆทั้งเป็นนักเตะที่วิ่งเยอะที่สุดของดอร์ทมุนด์ด้วยระยะทาง 322 กิโลเมตรและชนะการดวลกับคู่แข่ง 482 ครั้งมากที่สุดในบรรดาผู้เล่นทั้งหมดในลีกเยอรมนี จะมาข้อที่ 2 เบอร์มิงแฮม retire หมายเลขเสื้อของเขา โดยเบอร์มิงแฮมเป็นแฟนบอลของเบอร์มิงแฮมซิตี้มาตั้งแต่เด็กแล้วและก็ได้เข้าสู่อะคาเดมี่ของเดอะบลูตั้งแต่อายุ 7 ขวบและก็ได้ประเดิมสนามให้กับทีมชุดใหญ่ด้วยวัยเพียง 16 ปีกับอีก 38 วันและยังเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ได้เป็นตัวจริงในเกมในลีกอีก 19 วันต่อมานอกจากนี้เขายังเป็นนักเตะที่อายุน้อยที่สุดที่ทำประตูได้ในหน้าประวัติศาสตร์สโมสรด้วยวัย 16 ปีกับอีก 63 วันและเมื่อเขาย้ายไปร่วมทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ในปี 2020 เบอร์มิงแฮมซิตี้ประกาศ retire เสื้อหมายเลข 22 เพื่อเป็นเกียรติให้กับเขาในครั้งนี้ ข้อที่ 3 สร้างสถิติอายุในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะ โดยหนึ่งในสถิติของทางเบลลิงแฮมที่ได้มีการบันทึกเอาไว้คือเป็นนักเตะชาวอังกฤษที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงเล่นในรายการใหญ่อย่างยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีกด้วยด้วยวัยเพียง 17 ปีกับอีก 113 วันและกลายเป็นนักเตะอังกฤษที่อายุน้อยที่สุดที่ยิงประตูได้ในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกวันที่ 24 พฤศจิกายน ปี 2020 ซึ่งเขายิงได้ในเกมที่โบรุสเซียดอร์ทมุนด์พบกับคารัมคลับบูสในรอบแบ่งกลุ่มด้วยวัย 17 ปีกับอีก 85 วัน และข้อสุดท้ายข้อที่ 4 นะฮะ นักเตะ 17 ปีที่ค่าตัวแพงที่สุดในขณะนี้ ดอร์ทมุนด์คว้าเบลลิงแฮมมาร่วมทีมด้วยค่าตัว 25 ล้านปอนด์ในปี 2020 ที่ทำให้เขากลายเป็นนักเตะอายุ 17 ปี ค่าตัวแพงที่สุดในหน้าประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอล เขาเซ็นสัญญากับสโมสรนาน 5 ปี และมีค่าเหนื่อยอยู่ที่ 1.3 ล้านยูโรต่อปีในขณะนี้ หงส์แดง Liverpool ได้ประกาศรายชื่อนักเตะทั้งจากทีมชุดใหญ่และก็อะคาเดมี่ที่หมดสัญญาและก็ถูกสโมสรปล่อยตัว รวมถึงนักเตะที่กำลังอยู่ในระหว่างการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ในครั้งนี้กันอีกด้วย นักเตะจากทีมชุดใหญ่ที่หมดสัญญาก็มีโรเบโต ฟิมิโน เจมิเนอร์ นาบีเกตาและก็อเล็ก ออกเด็กเชมเบเรน ขณะที่อาเดรียงที่หมดสัญญาเช่นเดียวกันก็กำลังอยู่ในขั้นตอนการเจรจาสัญญาฉบับใหม่ที่คาดการณ์กันว่าจะแล้วเสร็จในอีกไม่กี่วันต่อจากนี้ ส่วนด้านนักเตะดาวรุ่งจากอะคาเดมี่ที่จะพ้นสภาพการเป็นนักเตะ Liverpool ก็มีทางแจ็คเบิร์นส์นะฮะ เรียมฮิลฟ์ ชารีฮาเยสกรีน ออสการ์เคลรี่ ฟิเดลโอกรูช โอรูแด โอรูฟันวา และก็อีวานโรเบิร์ตส่วนนักเตะที่สโมสรกำลังเจรจาเพื่อจะต่อสัญญาฉบับใหม่อยู่ก็มีพอลกราเซส จาคอบพรอชเทอร์ และก็ริชชูแมน ไซมอน จอห์นเดส อดีตของทีมคริสตัลพาเลซที่เป็นกูรูลูกหนังชื่อดังในเวลานี้ มองว่าการตัดสินใจย้ายไปคุมทีมของอันอันติฟัก ทีมกลางตารางลีกของซาอุดิอาระเบียของทางสตีเวนเจอราร์ดตำนานกัปตันทีม Liverpool เป็นเพราะเงินที่ดึงดูดใจเขาเพราะบอกว่าในมุมมองของเขาการย้ายไปลีกแห่งนี้ของเจอราร์ดเนี่ยถือเป็นการย้ายที่อันตรายมาก โดยเจอราร์ดคนนี้ซึ่งว่างงานคุมทีมตั้งแต่ช่วงปลายปีก่อนหลังโดนแอสตันวิลล่าปลดไปตอบตกลงเข้ามารับงานคุมทีมอันอันติฟักทีมอันดับที่ 7 ในลีกซาอุดิอาระเบียท่ามกลางความเซอร์ไพรส์ของหลายๆฝ่ายในครั้งนี้ สิ่งเดียวที่ถูก ต้องตามกฎหมายและความถูกต้องของลีกฟุตบอลซาอุดิอาระเบียก็คือเงิน ซึ่งจอร์แดนได้กล่าวกับทางทอล์กสปอร์ตถ้าไม่มีเงินเพียงพอบนโต๊ะและมันเป็นการตัดสินใจเรื่องของฟุตบอลล้วนๆสตีเวนเจอราร์ดคงจะไม่ไปที่นั่นเขาไม่ไปที่นั่นด้วยเหตุผลเรื่องของฟุตบอลหรอกนะเราพูดถึงเกรแฮมพอสเตอร์ที่ออสเตอร์เซนสโมสรในลีกสวีเดนเขาไม่ใช่สตีเวนเจอราร์ดและไม่ได้มีความคาดหวังแบบเดียวกันดังนั้นจึงไม่ใช่การเปรียบเทียบที่ค่อนข้างยุติธรรมที่จะพูดว่าโค้ชคนอื่นไม่ได้ออกไปที่ส่วนอื่นของโลกและกลับมาและก็เปลี่ยนความคิดของผู้คนที่เกี่ยวกับพวกเขาผมไม่ได้คิดว่าสตีเวนเจอราร์ดเป็นนักฟุตบอลอีกต่อไปแล้วผมคิดถึงเขาในฐานะผู้จัดการทีมเท่านั้นกับเขาฐานะนักฟุตบอลผมคงไม่ได้คิดถึงเขาน้อยลงนะแต่ตอนนี้ผมสนใจแต่เรื่องงานคุมทีมที่เขารับและก็สิ่งที่ต้องเผชิญเท่านั้นการที่เขาไปซาอุดิอาระเบียจะทำให้เขานั้นมีเส้นทางอาชีพ ในใจของผู้คนซึ่งทำให้เขามีโอกาสกลับมาสู่วงการฟุตบอลและเป็นผู้จัดการทีมที่ยังอยู่ในการพูดถึงในวงการฟุตบอลอย่างจริงจังในครั้งต่อไปในประเทศนี้ก็เป็นได้ การที่ทางราฟาเบนิเตสอดีตผู้จัดการทีม Liverpool และก็หลายทีมใหญ่ย้ายไปที่จีนเขาก็มีงานทำหมายความว่าเขามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งและเขายังสามารถกลับมาได้ในวงการฟุตบอลนะเพราะผลงานก่อนหน้านี้จะทำให้เขาอยู่ในตำแหน่งที่ดีความตั้งใจในการของเจอราร์ดและก็แท็กติกของเขาในสกอตแลนด์เนี่ยไม่ได้แปรเปลี่ยนเป็นแท็กติกที่ได้ผล ในเกมพรีเมียร์ลีกและจากนั้นเองเขาก็สามารถไปที่ซาอุดิอาระเบียและก็เติมเต็มสิ่งที่เขาต้องการด้วยแท็กติกที่มีผู้เล่นระดับที่ต่ำกว่าในครั้งนี้ไม่มีใครมองว่าสิ่งที่เขาทำในซาอุดิอาระเบียผู้คนจะคิดว่าเขาก็แค่จากไป 2-3 ปีไม่มีความเกี่ยวข้องใดๆกับเขาในตอนนี้และผมคิดว่าเป็นการย้ายที่อันตรายสำหรับเขามากเลยนะเช่นเดียวกับที่ผมเคยคิดว่าย้ายจากทางเรนเจอร์ไปวินราเป็นการย้ายทีมที่อันตรายจริงๆและข่าว Liverpool ในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปในวันพรุ่งนี้ขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกคนครับ